สวัสดีเหมือนเดิมนะครับ ค้ำคูณบาร์เบอร์ นี่ เอ็ด คชพล คนเมืองยศครับ มื้อนี้นำเสนอทรงผมแบบแฟชั่น แฟชั่น สไตล์แบบเกาเหลาครับ โอ้ย เกาหลี เกาหลี ไม่ใช่เกาเหลา เออ ถ้าเกาเหลามันต้องมีข้าวเปล่านะ นี่ เป็นเวอร์ชั่นสไตล์เกาหลี ลูกค้าของเราเป็นนายแบบนะครับ เพิ่นบอกว่าอยากได้สไตล์แนวนี้ว่าซั่น อยากได้แบบนี้เราก็จัดให้ครับ นี่ เห็นไหม เขาเรียกทรงอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าตัดออกมาแล้วมันก็จะเป็นสไตล์นี้ สวยงามครับ แบบเวอร์ชั่น ทีเด็ดเลยลูกค้าเฮาก็ได้ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ใครอยากหล่อก็ให้แวะมา ราคาเปาบุ้นจิ้นครับที่นี่ ผู้ใหญ่ 100 เด็กน้อย 80 คือเก่า นี่ ทุกทรงทุกแบบทุกสไตล์ ราคาเดียว 100 บาท 100 บาท นี่ คาดว่าคงสิถืกใจลูกค้าอยู่ดอก โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะ
ครับ
เนี่ยลูกค้าเราสุดยอดเลย เป็นคนที่ไหนนี่
ฮะ
เป็นคนอยู่ที่ไหน
อ๋อ
เป็นคนไทยใหญ่หรือว่า
ไทยใหญ่ครับ
ไทยใหญ่
ครับ ไทยใหญ่
ไทยใหญ่ก็บ้านอะไรนะ คนที่ปกครองประเทศ เจ้ายอดศึกใช่ไหม ใช่ เจ้ายอดศึก มาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งทางจังหวัดนนทบุรีครับ นี่ เพิ่นก็มาใช้บริการอยู่นี่ตลอดครับ จัดหาทรงผมแบบแฟชั่นให้ โอ้ ทีเด็ดเลยนะครับ นี่ คาดว่าคงจะถูกใจอยู่เนาะ สวยงามตามท้องเรื่องครับ อ้าว ใครอยู่ใกล้แถบนี้อยากหล่อก็แวะมานะครับ ราคาเดียวผู้ใหญ่ 100 เด็กน้อย 80 นี่ งามๆ ครับ เอา ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามที่ร้านค้ำคูณบาร์เบอร์ แจ๋วเลยนะครับ แวะมาใช้บริการกันได้ครับ ส่วนลูกค้าก็นั่งถ่าอีกอยู่หัว อยู่ด้านนอกก็มีนะครับ นี่ เยี่ยมเลยนะครับ ถ้ามีเพื่อนก็บอกมาใช้บริการได้นะ
ครับ
เออ แนะนำกันไปเรื่อยๆ
ครับ
ร้านนี้สุดยอด ทีมงานช่างก็มืออาชีพเนาะ เอา คลิปนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามของเอ็ด คชพล คนเมืองยศครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ นั่งในได้เลยพี่ เนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ย